โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Builder ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ Black Comet Channel นะครับ วันนี้เราก็มา Unbox นะครับ ของฝากจากญี่ปุ่นมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับ อันนี้ฝากหัวหน้าไปซื้อมานะครับ พอดีว่าเห็นราคาดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นราคาเยนนะ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณ 1,400 นะ เจ้านี้ก็คือมันกรเทพรานะครับ ในเวอร์ชันของ Figure Rise Standard Amplify นะทีนี้ ตอนเราดูนี่ ภาพโปรโมทข้างกล่องเนี่ย ทุกคนน่าจะเห็นจากงาน Tamashii Nation มาแล้วนะครับ ตอนที่ เขาเปิดตัวกันมา หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้แหละ ทีนี้ สิ่งที่ ทุกคนลุ้นเหมือนผมนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ทองอร่ามขนาดนี้ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามา unbox พร้อมกันไปเลยดีกว่า นะครับ ฟึบ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ ข้ามไปก่อนก็ได้ นะ มาลุ้นกันที่ชิ้นส่วนทองเลย ปึ๊บ มีรอยฉีดพลาสติกนะครับ ก็เป็นทองที่พวกเราคุ้นเคยนะ แต่ว่ามัน แอบมีความเงาเล็กๆนะครับ แต่ก็นั่นแหละ มันก็คือทองขี้ที่ทุกคนพูดถึงกันนั่นแหละครับ หน้าตามันก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขอเวลาผม แกะห่อสักครู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีแผงทั้งหมดเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวมาดูพลาสติกกันชัดๆก็แล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็แกะซองเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แผงสีทองนะฮะ ถ้าเทียบกับ gunpla จริงๆก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าชิ้นใหญ่มากนะครับ เรียกว่าวางไม่เต็มโต๊ะเลยนะครับ ขออนุญาตนับนะครับ 1 2 3 4 สีทองประมาณ 12 แผงนะครับ ไม่รวมเบสสีดำเนาะ ประมาณนี้ สีทองก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มันจะมี2เฉดนะที่ผมดู ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่า นี่ สีทองมันจะมีประมาณ2เฉดนะครับ หลักๆที่ผมสังเกตน่าจะเป็นตัวปีกนะ ใช่ ปีกตัวเนี้ยจะไม่เหมือนอันอื่น จะเป็นสีทองหม่นๆอมเหลืองนิดๆนะครับ แต่ว่าสีทองอันอื่นจะเป็นออกอมส้ม แบบนี้ เท่าที่ดูนะ ตัวอมส้มเนี่ยสำหรับสายต่อดิบผมว่าไม่ค่อยมีปัญหานะมันไม่ค่อยเห็นลายเท่าไหร่ แต่ก็มีรอยฉีดพลาสติกให้เห็นอยู่บ้างครับ ประมาณนี้ ส่วนไอตัวสีเหลืองอ่อนเนี่ยสีเหลืองหม่นเนี่ยรอยฉีดพลาสติกเห็นชัดเลย นะครับ ก็แนะนำว่า ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ได้แหละนะแต่ถ้าเกิด อยากให้มันดูดีขึ้นมาหน่อยใช้สเปรย์พ่นคาแผงไปเลยก็ได้ครับ สำหรับสายที่ไม่มี airbrush เนาะ แต่อยากให้พ่นเก็บรอยพวกนี้สักหน่อยผมว่า ขัดเอาไม่อยู่ขัดบวกเคลือบด้านก็เอาไม่อยู่นะครับ พื้นผิวพลาสติกค่อนข้างมันครับ มันเงาเลย ประมาณนี้ ขออนุญาตเทียบกับบัญชีนะครับพอดีตอนนี้ต่อบัญชีค้างไว้อยู่ อันนี้เป็นพลาสติกของบัญชีที่เป็นส่วนสีทองนะ ไม่เหมือนกันเลย สักเฉด ของลามันจะเงากว่าครับของลามันจะค่อนข้างเงากว่าของบัญชี เนาะ ลืม อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของเบสนะครับที่ให้มา พร้อมกับสติกเกอร์ ซึ่งไม่แน่ใจว่าแปะตรงส่วนไหนแต่น้อยมากครับแสดงว่าตัวนี้ แบ่งสีมาค่อนข้างดีเพราะว่ามังกรเทพลาเนี่ยสีมันก็ไม่ได้ใช้เยอะอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ให้ดูกันก็แล้วกันว่าสำหรับคนที่คาดหวังกับชิ้นส่วนสีทองนะครับ มันเห็นรอยฉีดพลาสติก นะครับก็อาจจะไม่ถูกใจสำหรับสายต่อดิบเท่าไหร่ นะครับ Color Guide แนะนำให้ทำเป็นแนว เหมือน Candy Tone เลยให้ Undercoat Silver แล้วก็เคลียร์เอานะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจ ต่อมังกรเทพรานะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมก็ต่อเสร็จสิ้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับมังกรเทพรานะครับ Figure Rise Standard Amplify ของซีรีส์ยูกิโอนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ สีเนี่ย อันนี้ขอแก้ตัวให้ ท่านเทพรานิดนึงนะพอต่อออกมาแล้วปรากฏว่าเอาจริงๆนะ ผมว่า เฮ้ย สีมันสวยอะมันไม่ใช่ทองขี้ครับมันเหมือนแบบเหลือบๆมากกว่า มันจะเหมือนพวกสีพิเศษอะครับ สีเหลือบๆถ้าให้นึกถึงก็พวกสีขาวพิเศษไทเทเนียมอะไรอย่างเงี้ย โดยส่วนตัวผมว่าสีสวยครับต่อดิบสีสวยเลยแต่ข้อเสียก็คืออย่างที่เห็นครับ คือเนี่ยดูอย่างเงี้ย พอฉายไฟส่องไปจะเห็นพวกลายพลาสติกนะครับเนื่องจากเป็นพลาสติกคิดชั้นแบบว่าตัวใหญ่อย่างเงี้ย มันก็จะ เห็นชัดมากๆเลยครับ เนี่ยดูไกลๆยังเห็นเลยใช่ไหม คือถ้าอย่างเจ้าตัวก่อนหน้านี้ที่ผมเคยต่ออย่าง Chaos Soldier เนี่ยด้วยความที่มันเป็นสีพิเศษอย่างนี้เหมือนกันแหละแต่ว่ามันเป็นสีมืดไง อันนั้นน่ะต่อดิบก็อยู่ได้แล้วนะครับแต่เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นสีสว่างไงสีโทนสีออกทองนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นท่าโพส เหมือนในรูปของเขานะครับ บอกเลยว่า กว่าจะโพสได้นี่ <laughs> ขยับอยู่พอสมควรเลย นะครับอันนี้ก็อยู่บน Action Base ที่แถมมาในกล่องนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอทดสอบความแข็งแรงของ ท่านเทพสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูว่าถ้าไม่มี Action Base ท่านจะยืนได้ไหมนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมก็ถอด เจ้า Action Base เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลองมาให้ท่านราของเราได้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับก็ ยืนได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอาจจะด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะตรงส่วนหางมันช่วยประคับประคองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองวัดขนาดไซส์พี่ท่านให้นะฮะ ความยาวตั้งแต่หางจนมาถึงตัวนะ ประมาณ27เซนเลยนะ แล้วความสูงล่ะความสูงอยู่ที่ประมาณ19เซนครับลองวัดดูละ 18-19 เซนนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะย่อขาหรือยืดขาอะไรยังไงแล้วก็ยาวประมาณ20กว่าเซนเลยนะครับสำหรับเจ้า มังกรเทพราตัวนี้นะครับอันนี้ก็รีวิวกันแบบ snap fit ต่อดิบกันให้ดูไปก่อนก็แล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงข้อดีข้อเสียหลังจากที่ลองต่อดิบเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคขอเริ่มกันที่ข้อดีก่อนเลยก็แล้วกันนะครับอย่างแรกก็คือตอนแรกนะครับที่เห็นสีจากแผงนะต้องบอกเลยว่า อะไรเนี่ยเจอทองขี้อีกแล้วนะครับแต่พอลองต่อออกมาเสร็จแล้วนะครับผมกลับพบว่า เฮ้ยมันดูดีกว่าที่คิดนะเนี่ยต่อดีแบบ พอตั้งมาแล้วผมว่ามันสวยดูสง่ามากไม่แน่ใจว่าเกิดจากที่ว่า ตัวมันใหญ่หรือเปล่าด้วยนะครับแล้วก็ รายละเอียดดีเทลเนี่ยพวกลายเส้นตรงเนี้ยค่อนข้างดีครับมันจะมีทั้งส่วนที่ ล่องลึกอย่างนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยล่องลึกเลย พวก ตัวอักขระโบราณนะครับแต่ว่าบางส่วนก็มี detail นะแต่ว่าร่องอาจจะไม่ได้ลึกมากเวลาตัดเส้นอาจจะต้องย้ำลายหน่อยอย่างเช่นตรงแผงคอเนี่ยลองลูบๆดูแล้วคิดว่าน่าจะถ้าจะตัดเส้นนะอาจจะต้องย้ำลายกันนิดนึงนะครับ อันนี้เอาข้อดีก่อนนะเพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงแค่ว่าสีมันสวยนะครับแล้วก็ การยืนนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงอาจจะเป็นเพราะว่ามีตรงส่วนของหางช่วยในการพยุงเวลาที่เราจะแบบจัดท่านู่นนี่นั่นนะครับ ก็โอเคเลยแล้วก็ จุดขยับผมไม่เจอหลวมเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าบางช่องเจอกันบ้างหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยไม่เจอเลยแข็งแรงมากนี่ขนาดต่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ pre snap อะที่บางส่วนผมจะต้องเฉือนให้มันถอนออกง่ายๆนะครับ ก็ ไม่พบความหลวมหรือว่าอะไรเลยนะครับแค่จะมีตรง ปีกเนี่ยเนื่องจากผมเขาเรียกว่าอะไรนะประกอบแบบให้ถอดง่ายๆนะครับตรง ด้านหลังเนี่ยที่ยึดปีกอาจจะหลุดง่ายเพราะว่าตัวปีกเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยเรียกว่าอาจจะเป็นส่วนใหญ่ ของเจ้ามันกรเทพราตัวนี้เลยก็ได้นะครับ มากันที่ข้อเสียหรือส่วนที่ผมไม่ชอบเองก็แล้วกันนะครับอย่างแรกสุดเลยมันชัดมากๆนะครับก็คือ เรื่องของรอยฉีดพลาสติกนี่แหละฮะมันใหญ่มากนะครับแล้วก็บางคนถามว่าเราจะสามารถใช้สูตรฟองน้ำขัดนะครับแล้วก็ใช้ เคลือบด้านพ่นทับได้ไหมต้องบอกเลยว่าไม่แนะนำครับเพราะว่าจุดเด่นตัวเนี้ยผมว่าถ้ามันเป็นสีด้านเนี่ยมัน ไม่แน่นะมันอาจจะไม่สวยไปเลยก็ได้เพราะอย่างที่ผมบอกแล้วเมื่อกี้ด้วยความเป็นทองขี้ของมันเนี่ย แต่ว่าพอมันเงามันกลายว่ามันดูดีนะครับมันไม่ใช่ทองขี้ผมว่ามันเหมือนพวกสีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับที่เป็น gloss ส่วนไม่ชอบต่อมาก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ รอยผ่ากลาง รอยผ่ากลางครับเยอะมากๆนะครับนี่ตรงนี้หนึ่งตรงนี้ก็มี ตรงหน้าอกนะครับใหญ่มากตรง บ่า โอ้โหเยอะเลยครับถ้าสำหรับสายที่ชอบอุดขัดนะครับผมบอกเลยว่างานนี้ คุณอุดขัดกันสนุกมือแน่นอนนะครับเนี่ยอย่างตรงหางนี่ก็ยาวเลยนะ โอ้โหมีให้เยอะเลยครับมันจุดไม่เล็กเลยนะ บางจุดนี่แบบว่า ก็ต้องไปดีไซน์การทำงานกันดีๆเลยครับว่า จะอุดขัดและประกอบกันยังไงนะ <laughs> กับเจ้าราตัวนี้เยอะมากจริงๆครับ จนผม งงแล้วว่า เอ๊ะ ตกลง จะเล่น <laughs> จะอุดขัดระดับไหนดีนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะด้วยความที่ตัวมันใหญ่นะครับ มี detail เยอะ เวลาขยับมันอาจจะติดตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับ แต่ว่ามันก็แข็งแรงดี ผมก็เลยคิดว่า ข้อนี้ไม่ได้เป็น เรื่องใหญ่มากมายนะครับ หมายถึงเรื่องการขยับ อย่างนี้ ปึ๊บ ไม่มีหลุดไม่มีอะไรเลย สำหรับผมข้อเสีย ก็ประมาณ2เรื่องนั้นแหละครับ สำหรับสายต่อดิบก็ค่อนข้างมีผลเนาะ การจัดท่าบางอย่างอาจจะยากนะครับ อย่างไอ้ท่าแรกที่ผมโชว์ก่อนที่จะมาถ่ายแล้วก็พูดกันตรงนี้นะครับ ก็คือไอ้ลูกแก้วมันอะ อันนั้นจัดยากมาก ถอดปีกออกมาหมุนเลย <laughs> คิดว่าตอนทำสีเสร็จคงไม่จัดท่านั้นแหละ จัดท่าแค่นี้สวยแล้วนะครับ เนี่ยจุดเด่นมันก็คือมันสวยมากๆ มันสง่ามากๆเลยตัวมันใหญ่มากนะครับ เอาจริงๆนะ สมมติว่าถ้าคะแนนเต็ม5เนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมให้ประมาณสัก3นะ แต่พอต่อออกมาเสร็จแล้วนะครับ ลองมาตั้งดู เฮ้ย ผมให้มันได้ถึง4เลยนะ 4เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตั้งแล้วมันสวยกว่าที่คิดครับ ผมเคยต่อเจ้า ตัวต่อปริศนาพันปี ที่เป็นซีรีส์ยูกิเหมือนกันนะครับ ข้อเสียของยูกิอันนั้นนะมันไม่ค่อยเงาครับ ลักษณะ สีเนี่ยมีรอยฉีดพลาสติกเหมือนกันชัดเจนนะครับ แต่ว่ามันไม่เงาครับ แล้วมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเจ้าตัวนี้นะ แต่เจ้าตัวเนี้ยเอาจริง4ก็ให้ไม่ได้ละ พอมานั่งดูอย่างนี้นะครับ เอาไปสัก 3.5 แล้วกันนะครับ 3.5 เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า รอยผ่ากลางค่อนข้างเยอะนะครับ ดูฮะ รอยผ่ากลางเยอะมากเลยจนเนี้ย คือเดี๋ยวผมจะเอาไปทำสีต่อ แต่ตอนนี้ผมกำลังนั่งคิดอยู่ว่า เฮ้ยโห ถ้าเอางานละเอียดนี่งานช้างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจุดที่ เป็นรอยผ่ากลางเนี่ย เต็มตัวไปหมดเลยนะฮะ แล้วด้วยความที่มันเป็นสีอ่อนอ่ะมันเห็นชัดครับ มันไม่เหมือนกับChaos Soldier ที่ผมเคยทำสีไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่เจ้าตัวนี้เอาจริงๆนะ กลายเป็นว่า ผมกลับเชียร์ คนที่ไม่ซีเรียสเรื่องของ detail เยอะนะครับ เรียกว่าต่อเสร็จแล้วก็ดูไกลๆเนี่ยเอ้ย ผมว่ามันสวยเลยนะ มันดูเด่นมากเลย ด้วยความเงาของมันอะแล้วก็ความใหญ่ของมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ